ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาดูน้องเขาขายก๋วยเตี๋ยวมินิรถเข็นเคลื่อนที่ ก๋วยเตี๋ยวรสต้มยำเห็ดเห็ดเข็มนะคะ อร่อยมากเลย ดูน้องเขาทำดูท่าจะทำง่ายมาก เป็นรถมินิเล็กๆนะคะ เด็กวัยรุ่นหรือ เอ่อ ผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของรถมินิคันนี้ได้นะคะ เราก็เคลื่อนไปไหนมาไหนสะดวกมาก มีล้อให้ ดูน้องก็ทำน่าทานมาก โห นะคะ ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ช่วงวิกฤตโควิดละกัน ลูกค้านะคะ เบิ้ล เบิ้ลคนละสองชามเลย เขาบอกอร่อยมาก เป็นก๋วยเตี๋ยวรสต้มยำ อร่อยจริงๆ น้องสองคนเบิ้ลนะคะ คนละสองชาม นี่เป็นช่วงสุดท้ายแล้ว ขายมาทั้งวัน วันนี้ก็ได้ หกสิบ หกสิบห้าถ้วย นะคะ น่าทานมากเลย แต่น้องเขาหัดใหม่ มือใหม่นะคะ แต่ เอ่อ อยู่ตรงที่ว่า ง่ายอะ สะดวกกับการที่เราใช้เงินเพียงไม่ถึงหมื่น เราก็สามารถเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวได้ เข็นไปตามถนนนะคะ เป็นรถที่แบบกระทัดรัด ที่สำคัญก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อย สนใจก็ลองทักมาดูนะคะ เดี๋ยวมีสูตรให้ฟรี ค่ะ นี่ก็คือเป็นช่วงที่น้องเขาขายหมดแล้วนะคะ ขายหมดเรียบร้อยแล้วก็จะกลับบ้าน เข็นง่ายเห็นไหมคะ ง่ายสะดวกนะ ทุกอย่างอยู่ในคันเดียวจบครบด้วยนะคะ ครบทุกอย่างอยู่ในนี้ จบครบอยู่ในคันเดียวเลย สะดวกสบายจริงๆอ่ะ ดูสิเล็กๆนะคะ แล้วก็ทำรายได้กำไรวันหนึ่งก็ ห้าหกร้อยบาทต่อวัน ก็โอเคอยู่